ตั๋วฟรีอยู่ที่ไหนจะไปเอาด้วย ไปเอาตั๋วฟรีมาสุ่มดีกว่า จะได้ไม่เปลืองเพชร ตั๋วฟรีรับที่ไหนพี่ ตั๋วฟรีรับที่ไหนอ่ะ อ้าวผมมีผมมีนี่สิบอันนี่ เฮ้ย ผมมีตั๋วสิบอันว่ะทุกคน เอาว่ะสิบอันว่ะ
พี่โอกุรีเคปโกพูดก็มีอยู่ในตัวอยู่แล้วนี้
อ๋อกระเป๋าเหรอ เป็นกระเป๋าเหรอ เป็นกระเป๋าหรืออะไรอ่ะ กระเป๋าเหรอ กระเป๋า ผมก็นึกว่าดาบ ผมคิดว่าเอามาฟัน โอเค โอเค กระเป๋าก็เอาวะจังหวะนี้ หนึ่ง สอง ไม่ได้เลยเหรอ ฮัลโหล ได้มายี่สิบเก้าอัน สุ่มฟรีหนึ่งครั้งด้วยอ่ะ ของฟรีให้หมด โอ้โห ได้มาอีกสองอัน สามสิบเอ็ดอัน สามสิบเอ็ดอัน มีสามสิบเอ็ดอันแล้ว ทำไมไม่ให้เอาให้ครบๆไปเลยสามสิบเก้าอันวะ ขาดอีกแปดอันน่ะ โอ้แปดอันแปดสิบเพชรไหมเนี่ย สงสัยแปดอันจะแปดสิบเพชรอ่ะ แปดอันแปดสิบเพชรแน่นอนจังหวะนี้ ไปละ อ้าว สามสิบ ขาดอีกเจ็ดอัน ขาดอีกเจ็ดอันเหรอทุกคน เจ็ดอันหนึ่งร้อยเพชร คุ้มปะเนี่ย
พี่โอกุรีเคปโกพูดกดสุ่มสิบครั้งไปเลย
โอเค สิบครั้งตามพี่โอกุรุไปเลย หนึ่งร้อยไม่ตกเลย โอ้โห เกลือมากเลยครับผมทุกคน ได้มาสี่สิบเก้าอัน ไป แลก ได้แล้วกระเป๋า เอาแค่กระเป๋าก็พอ สรุป เสียไปหนึ่งร้อยสิบเพชรนะผม จริงๆเสียแค่ร้อยเพชรอะ สวมใส่ ไปได้แล้วทุกคนกระเป๋า นี่อะไรอ่ะ ไปอีกเก้าเพชรไปหมุนไปหมุนให้หมดวันนี้ โอ้ได้เสื้อผ้ามาสามอัน เสื้อผ้าไปทำอะไรอ่ะ มันแขวนเสื้อเอาไปทำอะไรอ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
พี่โอกุริเคปโกพูดมันคือถ้าเปิดตัว
มันคือถ้าเป็นตัวเฮ้ย มันบอกว่าเล่นสี่สี่กับเพื่อนสิบครั้งจะได้นี้ทุกคน พี่โอกูรู้เล่นไหม พี่ทีเล่นไหม พี่โอกูรู้เล่นไหมพี่ทีเล่นไหม
พี่มิวขี้อ้อนพูดซอสครับ
เล่นป่ะเล่นป่ะ
พี่โอกุริเคปโกพูดเดี๋ยวผมเล่นด้วย
เล่นไม่เล่นสี่สี่ไหมเนี่ยสิบครั้งอ่ะเล่นกับเพื่อนหมดเล่นสี่สี่กับเพื่อนสิบครั้งอ่ะได้นั้นอ่ะ เล่นปะ เท่เลยดูดีกระเป๋ามาแล้วทุกคน กระเป๋าดาบ มีใครเล่นไหมสี่สี่สิบครั้งไม่มีเลยเหรอ เล่นไหนก็ได้ที่มันจัดอันดับ พี่ทีเล่นเหรอ อ่ะพี่ทีไม่อยู่แล้วพี่ทีไปไหน <laughs> พี่ทีนไปไหน เดี๋ยวพี่ทีนมาพี่ทีนมาเล่นสี่สี่สิบครั้งกัน ป่ะ พี่โอกุริยังไม่เล่นใช่ไหม เล่นอันไหนก็ได้ที่จัดอันดับใช่เหรอ อันไหนก็ได้ที่จัดอันดับเหรอ โอ้พี่ทีนขึ้นแดงแล้วเหรอ พี่ทีนขึ้นแดงแล้ว สิบเกมสิบเกม สี่สี่สิบเกม ขอตึงๆหน่อย เป๋าใหม่ต้องตึงละ จริงนี่ดูคนกระเป๋าหัวเป็นพัดนะ นี่น่าจะเป็นกระเป๋าสามเลยหรือเปล่า กระเป๋าสามจะเป็นแบบนี้เหรอ เพื่อนล่วง
พี่โอกุริเคฟโกพูดอ้าวไม่รอผมเลย
First blood.
อ้าว
Double kill.
นึกว่าพี่โอกุรุไม่เล่น แป๊บนึงพี่โอกุรุ แป๊บหนึ่งอะ เอ เคเลยแล้วกัน น้องเพื่อนล่วง พี่ที่ล่วงไปแล้ว เฮ้ย โหมันมาเร็วแท้วะ
Double kill.
มันมาเร็วแท้ล่ะ กำลังจะชุบพิธีเลย โอ้โห ยิงแม่นจังล่ะ มาถึงก็โดนสะกิดแล้วเอ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะ ยิงเพื่อน เยอะจัด
Double kill.
พี่โอกุรุเตรียมตัวเลย เตรียมตัวจะจบแล้ว เตรียมตัวเลยพี่โอกุรุเตรียมตัวเลย จะจบละจะจบละ ก็บอกเดียวพอ พอนี้ โอ้โห
First blood.
ร่วงเป็นลูกมะม่วงเลยอะเพื่อนอะ
Double kill.
ไม่แตก <sighs> ไม้แตกจ้ามามาพี่โอกุรุ
พี่โอกุรีเค